หน้าตายล่ะ นะครับผม ตอนนั้นก็เปิดละควันหาหม่องใดก็บ่เห็นบ่ได้ทาแต่ยางเฒ่านะยางใหม่ๆนี่ล่ะ
มันมีอยู่
ครับผมเฮาก็คือสิได้พอได้เห็นแน่อยู่
ของหมอ นี่ล่ะ
มันสัมพันธ์กันนะครับผม สัมพันธ์กันกับโรคตัวนี้คันสวนใดยางน้อยโรคตัวนี้หลายบักหน้าตายก็สิมีมาหลาย คือของอ้ายพรชัยอยู่บ้านโนนสูงนี่ยางแค่4ไร่หน้าตายจังสิไปหา60ต้น ที่ผมไปเบิ่งกันมานะแล้วก็ไปถากให้เพิ่นเดี๋ยวใจเบิ่งภาพ จังซี่ สวนทางนี้ใส่ขี้ไก่
เอาทางนั้นมาให้
สวนพ่อใหญ่หนายิกหนายีนี่นะครับผมติกรีดละเปลือกยางให้แข็งนี่
ใส่ขี้ไก่บ่
ครับใส่ขี้ไก่ สังเกตว่า นี่ก็เปิดได้นี่บ่เห็นน้ำยางก็ไปเปิดทั้งเทิงอีกก็แลปื้อๆบ่เห็นน้ำยางนะครับผม นี่เวลามันไปแล้วมันไปจังซี่ สวนตัวนั้นน่ะเอารถสวมไปเท เขาเปิดนามาแทนที่สิได้น้ำยาง
แล้วบ่ใส่ขี้ไก่เนาะ
เออบ่ไข่อยู่บ่อนใส่เนาะพอเนาะ
ใส่
พ่อใหญ่อ๋องว่าใส่ขี้ไก่
เด้อขี่มันที่สวนเฮาเด้อ
พ่อใหญ่อ๋องเราใส่ปีกายนี่บักหลายโลด
ยิงตายหมดแล้ว
ยางละขวด
นี่เด็กน้อยนั่งเดี๋ยวนึงบ่ได้กินเลย
แต่ว่ามันของพ่อใหญ่อ๋องหมองตายได้หลาย
ตัวนี้มืออาชีพเขากรีดกัน
กูเด้อเพิ่นว่า
นะ
ไปอ๋องบ่ น้ำยาง
ยางตัวนี้อยู่ไหคาบุญผลิต
นี่โอ้ย
โอ้ฝีมือครับหมอนี่
ฝีมือแห้ง
หมอนี่ฝีมือ
หวยคาบุญ
รุ่นนี้เขาเอิ้นมังกร
นี่ไอ้ที่ว่าหนาตายหนาตายสาเหตุมันครับผม สาเหตุการเนื่องจากล่าเส้นดำมันไปอุดท่อน้ำยางไว้อย่างสี่แล้วครับ ที่มันเฮ็ดให้บ่ออกคือที่ใช้วิดีโอให้เบื้องนั้นเมื่อทาเข้าไปเปลือกที่สองสิเห็นมันกินเป็นวันเป็นวันบางทีมันกินเข้าไปนี่ล่ะบัดเวลาอันนี้แล้วมันสิเตะเปลือกออกมาเป็นกาบนะจังว่ามันมีกาบได้ย้อนเชื้อรามันไปกินที่จริงมันบ่แตกมาเองนะครับผม เมื่อมันกินเข้าไปแล้วมันเบิดหม่องกินมันก็เตะออกมาคือจังซี่ มันก็สิเตะออกมาเรื่อยๆบัดตาซุ่มนี่กูทิมบานนี่ เพราะมันอุดตันบางนี่แม่ว่าน้ำยางมันขึ้นมาบ่ได้มันมีแต่น้ำเลี้ยง
มีแต่
ที่อยู่เทิงนะได้นะได้ แต่น้ำที่มาเฮ็ดน้ำยางมันบ่มีน้ำหนักเพิ่มน้ำเลี้ยง นะครับผม
ยางมันสีรุมนี่
มองผลิตคือตีนนี่ล่ะโค่นต้นนี่เขาเอิ้น
ออกจากเห็นบ่มีหยังบ่ออกเขาเลิกฝน จังให้มันหายบ่
ทดสอบ
มันสิหายบ่
ทดสอบนี่
แล้วเขาเลิกไล่เฮ้ย
แกนหลายล่ะ
บ่ตัวนี้เอาไปทดสอบที่ดอกมันสิดีบ่
ทดลองบ่เปิ้น
เป็นรถใหม่มันถึงออกให้มันดีบ่ สิหายบ่จังซี่
อยู่ไม่บ่บ่
ผมให้บ่
โอ้
เล่นลองแกง
ว่ามันก็จะ ออกหน้ายางพุ่นน่ะ
มันจะออกอยู่ รักษามันเข้าไปมันอยู่
เบิ่งเปลือกงามๆแล้วถ้าเข้าไปก็คือเห็น
บาดลวดเลียดอยู่ไสบาดนี่ ลวดถ้วยตัวนี้หามาอีก
ตายตัวนี้ ตายเลย
ลวดกับถ้วย ถ้วยเก่ามีบ่หำ หามามันเตรียมไว้จักอันหนึงถ้วยเก่ากับลวด เพราะว่า ต้องกรีดก่อนยังสิได้ฉีดยา เฮ็ดหมดเลยแม่นบ่
ซ้ำยืดถึงครับผม
เออซ้ำยืดถึงนี่เฮ็ดหมด
สอได้หลายก็เป็นเรื่องที่ดีแต่มันถึงไงเฮา
ตั้งเหี้ยเนาะ
เท่านั้นล่ะ
จะถึงปานนั้นเถอะซ้ำยืดถึงนี่ก็พอแล้ว
พ้นแล้วอ๋อนี่
เพราะว่า
ตอนนี้เราก็ได้
ต้นนี้เด้นี่บ่บอกต้นนี้สิได้ฉีดหมดลำต้นมันตัวสำคัญนี่ตัวเฮาฉีดนี่เด้ เออเฮ็ดทุกมื้อ แต่ว่าเปิดใหม่นี่ เขาจะเปิดหน้าใดต้องเบิ่ง
นี่นะนี่นะ
เออต้องหน้าใดสิเปิดหน้าใดก็ต้องเอาหน้านั้น เออ หน้าใดหน้านั้นลงไปเลย
เขียนมันก็ซอสิเลยเขียนเองมันก็ซอสิเลย
เออมันก็สิซอซอ
เอาเขียนแล้วมันสิไว้ ปานนี้ เอาลงก็ได้เอาขึ้นก็ได้เขียด เขียดว่ามัน
น่าจะพูดตรงนี้นะมันจำได้นะ นี่เคยกราบไม่ดี
โอ้ย โปวดกระโดด ไว้ไว้เหนือกันมีได้ปันไป จวดจวดจวด
ไหน โอ้พี่
โอ้ยลวดรุ่นนี้มันบ่ ผ่านดอก
ว่าแต่มันถึงก็พอ
เอาแต่งกามันบ่หยังดอกเฮา
ถึงว่า
สิได้กิน
ว่าแต่มันถึงก็พอแล้วยืดเอา
แข็งซุ่มนี้
ดึงเอา
ประโยชน์หยัง
ยืดได้จังหน่อย
นี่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 ที่ต้นนี่
นั่นแล้ว พอสิเป็นบองนี่หมายความว่ามันต่อกันเขาเป็นลายมีดนี่เด้ มันไปน้ำมีด มีดเท่าจีตัวนี้แล้วมันกับติดเป็นน้ำมีดไปเลยเด้
ยางเครื่องโป้เลย ยางเอาเครื่องโป้เลย ปล่อยมันไหลเลย
ยังบ่แข็งเลยนะ ยังมันหลาย
มันนาเดี๋ยว
คือว่าจังซี่เฮานี่บ่ให้พวกตัวซื้อดอกรุ่นนี้ เฮาสิทดลองซื้อเฮาซื้อก่อน แนวกระป๋องนี่ก็สิให้ผู้ละ2อันนี่แนวฉีด เขาบ่ให้พวกตัวซื้อแต่วันแพงอยู่
อยู่ได้บ่นั่นเลย
เท่าใดก็มันน่ะ
จะได้ครับผม
ชุดหนึ่ง
2,500
ถ้านอกสมาชิกถ้าเป็นสมาชิกก็ชุด
2,500 2,000คัน3ขวดเนี่ย2,500ครับก็ช่วยไล่ คัน4ก็2,900
มันก็สิได้อยู่
2,950 บาท
มันก็สิได้อยู่300-400ต้นอยู่แม่นบ่
ได้ครับผมได้อยู่
2,000
ครับผมมันถึงเมื่อยเมื่อยใช่จังซี่ล่ะ
เออมันสิเมื่อยนำตัวนี้ล่ะ
เมื่อยเลยเฮ็ดเอา
แม่ต้องเฮ็ดเอาเพราะว่า หากสมมุติ